เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota altis นะครับ altis รถบ้านครับคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่ สีดำเดิมโรงงานครับ สีสันเดิมบ้าง อาจจะมีริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปขี่ใช้งานคุ้มๆเลย รถบ้านในราคาเพียง 47,000 บาท เครื่องเดิมครับ 1,800 ซีซีเกียร์ออโต้ด้วย ตัวเกียร์ดีครับ ไม่ต้องรอออกตัวได้เลย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น เลี้ยวสุดไม่ดัง สีก็ยังสวยครับ ราคาสุดคุ้ม สเกิร์ตล่างรอบคันนะครับ สปอยเลอร์หลังให้ด้วย รถบ้านราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับ รถแท็กซี่เขาวิ่งกันเป็นล้านโลครับ และคันนี้รถบ้านครับ ทนแน่นอน ถึงซ่อมก็ซ่อมง่าย อะไหล่เยอะมาก ราคาไม่แพงด้วย แอร์เย็นเจี๊ยบตลอดเส้นทาง ความร้อนปกติ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล มีม่านหลังกันแดดให้ด้วย ภายในมีดิฟฟี่ให้1ตัว สวยครบคุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบาะหนังดำครับ มีดิฟฟี่ มีชุดแผงซาวด์เครื่องเน้นเสียงจอสัมผัส ราคานี้คุ้มค่าแน่นอน 47,000 บาท สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองได้ด้วยครับ ต่อรองให้พอสมควร ต่อหนักก็ผ่านก่อนนะครับ รถมีเล่ม เอกสารชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอน ภาษี 65 นะครับ อันนี้ภาษีขาดไปต่อตอนโอนได้ พิกัดดูรถอยู่ศรีนครินทร์สมุทรปราการ สนใจติดต่อได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ